หมึกไข่ปลา อันนี้ก็สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะ แซลมอนดองอุ้ยนี่นะ
อ๋อ
ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ปักหลัก Channel นะปักหลัก Channel คลิปนี้อยู่ที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกอีกแล้วเช่นเคยนะครับ นี่นะ นี่เจ๊เล็กยุ่งเลยนะครับ ลูกค้ามาเต็มร้านผมให้ดูบรรยากาศนี่นะในร้านนะครับ ลูกค้านั่งเต็มทุกโต๊ะแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับนี่นะแบบมากัน คุณนาฝาข้างเลยนะครับ จะมากินยำเจ๊เล็กนะครับ เมนูนี้เมนูไม่พริกนะ
นี่พริกสองเม็ด
พริกอ๋อพริกสองเม็ดนะครับ
แต่มันทำน้ำยำไว้แล้วมันตักไม่ค่อยถูกมันจะติดไฟปลาย
นี่นะเป็นเป็นแบบเผ็ดน้อยนะครับ
ใช่แต่แยกพริกให้คุณลูกค้าค่ะ
นี่แยกพริกให้คุณลูกค้าแล้วนะครับ
อาดูแลพี่เผา ให้ไปแล้ว อ่าคุณแป้งไอ้แซลมอน
นี่เมนูนี้แซลมอนดองอุ้ยนี่นะ
อ๋อ
ไปแล้วนะครับ โอ้แซลมอนดองต้องมาต้องมาโดนนะแบบ น้ำฉ่ำๆเลยน้ำดองนะ นี่นะครับ
เออค่ะขอบคุณมากนะคะ
แซลมอนดองชุด ชุดเซ็ตแซลมอนดองไปแล้วนะ
จ้ะ เอาบิลมาทั้งหมด
นี่นะครับตอนนี้วิ่งยำแล้วนะ บินมารัวๆนะตอนนี้
นี่ยังไม่ล้นร้านนะคะ
ครับ อันนี้ยังเบาๆใช่ไหม
ใช่
ยังไม่แบบมาเต็มนะเดี๋ยว
จ้ะ
จะมีคลิปอยู่นะที่ที่แบบมาเต็มคราวก่อนคือแบบโหทะล้นแบบนั่งรอ
จ้ะ
หน้าร้านเต็มเลยนะ
เมื่อวานนั่งรอคิวโต๊ะหน้าร้านกัน
นั่งรอเต็มโต๊ะหน้าร้านเลยนะครับ
จ้ะ หอยกุ้ง
สามหอยกุ้งสดนะครับ อืม
เนี่ยเผ็ดน้อยไม่ได้ใส่พริกนะแต่ว่ามันเป็นสีพริกเผา
อันนี้ น้ำพริกเผานะเผ็ดเผ็ดน้อยนะสามหอยกุ้งสด
จ้ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะดีค่ะ
ครับ
จ้าจ้ะ
หนึ่งหอยนะครับ สองหอย
เอาไว้ฟังนะแม่จะลำดับไหลให้ทั้งหมด อันไหนที่แม่มีความเหมาะสมที่จะกระกระโดดไปทำได้แม่จะทำ นะ
ไปแล้วนะครับ
ดูแลเดี๋ยวแม่ดูแลให้ทั้งหมดเชื่อแม่ โต๊ะห้า ไข่ปลาหมึก ไข่ปู สวัสดีลูก ไข่ปู หมึกไข่ร้า
ไข่ล้า นี่เมนูนี้โอ้โห มากันแบบยั่วๆนะมากันไม่ขัดสายนะครับ
โต๊ะห้า
แซลมอนวาซาบิอีกแล้วอันนี้เผ็ดน้อยนะครับ
โต๊ะห้าไป
ไปแล้วนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแซลมอนติด บินอะไรหล่นเก็บมานะลูก ลูกค้าน่ะต้องค่อยๆดูแลไปเสิร์ฟผิดเสิร์ฟพลาด โต๊ะคุณบอที่จอง หมึกไข่ นั่นแหละให้ได้เรื่องลูก เวลาลูกค้ามาเยอะแยะอ่ะช่วยกันดูแลปุบปับคนละไม้คนละมือมันก็เสร็จ เช็ดให้สะอาดโต๊ะคุณบอโต๊ะเก้า อ่ะเหลือทะเลสุกที่เดียวเสร็จ
ต่อมาเป็นทะเลสุกนะครับ
ของนี้
ครับ
โต๊ะคุณบอไป บอกคุณลูกค้าด้วยว่าเสิร์ฟครบแล้วครับนะ ไป
อันนี้เป็นแซลมอนไข่ปลานะครับนี่นะครับอืม
จ้ะ ไปเช็ดให้สะอาดของพี่เผา
ไปแล้วนะครับ
โอเคหมดทั้งหมด ยำข้าวโพด
อัน อันนี้มีโอเคมาแล้วนะครับ
อือฮึ
มีโอเค
น้องเจ๊แล้วมีอะไรไม่ใส่อะไรบ้างไหม
แสดงว่ามีเด็ดนะ
แต่ประเภทว่าไม่ใส่กุ้งแห้งไม่ใส่อะไรยังไง โอเค เพราะของมันทำไม่ยากหรอก อันนี้ยำข้าวโพดเสร็จน้องจิ๊บ
ยำข้าวโพดเสร็จแล้วนะ
ตำไทยปูยำ น้องจิ๊บแล้วรวมสุกลูกใส่ทั้งข้าวโพดมะม่วงไหมลูก โอเค
อ้าวไปแล้วนะครับ
ไป ตำไทยไข่ปู นี่เป็นส้มตำพี่เอก
อันนี้เป็นส้มตำนะครับ นี่อันนี้ตำเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ อะไรนะคุณเอก
ว่าอันนี้อันนี้ตำเลยใช่ไหม
ลูกค้าทำเลยค่ะ
อ่านะครับอันนี้เป็นตำเลยไม่ใช่ตำโคราชเอ้ยไม่ใช่
ตำไทยปูไข่เค็ม
<laughs> ตำไทยปูไข่เค็มนะครับ
สิบ ข้าวโพดคือสายห้าเจ็ดสิบห้าของ เดี๋ยวก่อนนะคะ ตามกล้าหากระเทียม ค่ะ
มีฝนมาแล้วล็อกสองอีกแล้วนะครับตอนนี้
อ่าซีนแต่ ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปแล้วตำไข่เค็มนะครับ
นะฮะ อ่าเสร็จ
นี่
รวมทะเลสด
รวมทะเลสดนะตำรวมทะเลสด
เนี่ยหนึ่งร้อยบาทค่ะคุณเอก
หนึ่งร้อยบาทนะ รวมทะเลสดนะครับอันนี้
อ่าเนี่ยทำเลย เก็บ มา
โอ้ดีเพิ่มพริกอันนี้เพิ่มพริก อันนี้แยกน้ำเผ็ดมากนะครับ
ใช่เดินทาง
อันนี้เดินทางกลับราชบุรีนะ ลูกค้ามาไกลจากราชบุรีมากินยำเจ๊เล็ก
เผ็ดอยู่คุณเอก
ครับ
อันนั้นเราแยกไปหนึ่งถุงเลยเดี๋ยวอันที่เดินทางอ่ะเดี๋ยวจะใส่น้ำแข็งแยกให้
มาอีกแล้วกล่องอลังการนะครับอันนี้ต้องเรียกกล่องอลังการนะ <laughs> กล่องใหญ่อะไรอลังการทุกทีเลยนะ
ไหลบัว แมงดาไข่ปลาม่อนลา
แมงดาไข่ปลาม่อนหลา อืม นี่นะ ต้องโดนนะ
เป็นหมึกไข่ปลา อันนี้ก็สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทนะครับนี่นะ ไข่หมึกไข่ปลาแมงดา ม่อนหลานะครับ
อือฮึถูกต้อง
สี่ร้อยบาทนะ
ขอน้ำยำขวดไว้ข้างนี้
นี่น้ำยำขวดนะครับ เพราะว่านี้เอากลับบ้านนะครับ
เดี๋ยวเอาน้ำยำไว้ข้างนอกก็ได้เอาเอาไว้นี่ จะเอาน้ำแข็ง ส้มตำปู
ส้มตำปู
สวัสดีค่ะ สั่งไปแล้วหรือยังจ๊ะ จ้ะเข้ามาสั่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวเผ็ด พอเอง ต้องชิม
ครับ
อืม ได้ เอ๊ะชิมเชื่อไหมเหมือนไม่เผ็ดนะ
ครับ แต่เผ็ดใช่ไหม
มันมันเผ็ดพอดีนี่แหละ
ครับ
แต่มันไปเผ็ดปลายปลายอ่ะพี่
ครับ
มันก็ไม่แปลกอะที่ลูกค้าบางคนไอความเผ็ดน่ะน่ากลัวนะ สามสิบห้าบาทค่ะ
สามสิบห้าบาทนะครับ เมนูนี้นะ สามสิบห้าก็เสียวแล้ว นี่นะสามห้าก็เสียวแล้ว เมนูนี้ อืม
คุณคุณนิโจไปเสี่ยวอยู่ที่ไหนอะ
ไปเสียวอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้
โต๊ะสอง
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามในเพจ Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ